สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับ ก็วันนี้นะครับมี คลิปเดียวนะครับ ก็ลูกค้ามี 2 ลายนะครับลาย P1 ก็จะ KKND แผ่นเดียวนะครับลาย PS2 ก็จะThunder Force ภาค 6 นะครับ ลูกค้าสั่ง 2 แผ่นเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเปิดลองเลยนะครับ KKND เนี่ยลูกค้าสั่งมาทางกับ เว็บหน้าร้านผมนะครับเทพช็อปนะครับ ก็คือชื่อเว็บ pro gamer นะครับ .tepshop.com นะครับนะ ก็เทพช็อปจะสะกดด้วย L นะครับ LNW นะ LNW นะครับ นะ ก็ลูกค้าเลือกตัวเลือกมานะครับ แผ่นเกมใส่กล่องนะครับ อันนี้ผมบอกให้ฟังก่อนแผ่นเกมใส่กล่อง คือไอแผ่นเกม PS1 ใส่กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ มันก็คือมันจะเป็นกล่องที่แตกหักได้นะครับ แตกหักได้ แต่ลูกค้านะครับ เลือกตัวเลือก เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็คือ เดี๋ยวยังไงเปิดทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงแล้วกัน นะฮะแผ่นเกมมันแตกหักได้แต่ลูกค้าเลือกไอ้รูปแบบการจัดส่งอะเลือกเป็นใส่ซองจดหมาย นะครับ ซึ่งซองจดหมายผมอะ มันจะเป็นตัวเลือกที่เอาไว้สำหรับใส่พวกสินค้าที่มันไม่ได้แตกหักอะไรนะครับ ในร้าน นะ เนี่ยเช่นซองใส่การ์ดอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็น ซองพลาสติกอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นห่อๆนะครับ มันสามารถใส่ซองจดหมายได้ หรือพวกบทสรุปเกมนะครับเนี่ยบทสรุปเกมในร้านมันเป็นกระดาษนะก็ใส่ซองเอกสารนะครับ ก็คือซองจดหมายแหละ นะครับนะ มันจะมีซองบทสรุปเกมเนี่ยมันเอาไว้ใส่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ในตัวเลือกของร้านอ่ะมันไม่สามารถกำหนดได้ว่าไอ้รูปแบบ การจัดส่งเนี่ยที่ให้เลือกใส่ซองจดหมายเนี่ย มันใช้ได้กับสินค้านี้นี่นี่นี่มันเลือกไม่ได้มันคือมันเปิดทีมันเปิดกับสินค้าทุกอย่างในร้านนะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้ลูกค้าบางทีเลือกซื้อเกม แต่เลือกใส่ซองจดหมายมานะครับ เพื่อเหมือนกับเอาราคาถูกนะ แต่มันแตกหักได้นะครับนะเนี่ยมันลำบากตรงนี้แหละ ผมก็เลยต้องโทรแจ้งลูกค้านะครับ แล้วก็โอเค ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนเป็นใส่กล่องพัสดุแล้วนะครับ แล้วก็สอบถามไปยังลูกค้าว่าไอ้เกมตัวนี้มันเป็นเกมไอ้ยุโรปนะครับ แล้วก็เลยถามเรื่องตัวเครื่องลูกค้าว่าเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องอะไรนะก็เหมือนกับลูกค้าตอบมาว่าเป็นเครื่องPS1ญี่ปุ่น นะครับ ก็เลยมีการแปลงให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือแปลงไปเปิดกับเครื่องเล่นญี่ปุ่น แล้วก็แปลงสัญญาณภาพให้เป็น NTSC ไปแล้ว แปลงให้แล้วนะครับ นะเนี่ยมันก็สังเกตดูมันจะมีสีนะครับ นี่คือแปลงให้แล้ว นะแล้วก็ภาพมันจะตกขอบลงมา มันจะไม่กลางจอถ้าสังเกตดูขอบบนมันจะเหลือต้องเยอะนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแปลง NTSC ให้แล้วนะแต่ถ้ามันเป็นพอไม่ได้แปลงมันจะตรงกลางจอพอดีนะครับ นะ แล้วก็แปลงไปเปิดกับเครื่องไอ้นี่ให้แล้วนะครับ นะถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นมันต้องทำอย่างนี้นะครับไม่งั้นมันจะเปิดเล่นไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตามต้นฉบับมันส่วนถ้าถามว่าแล้วทำไมไม่เอาไอ้แผ่นเวอร์ชันที่มัน เปิดเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นได้เช่น KKND ญี่ปุ่นมาเลยนะหรือ KKND แต่ส่วนใหญ่อะคนก็จะรู้อยู่ถ้าเป็นคนสายเล่นเกม PS1 ก็จะรู้อยู่ถ้ามันเป็นโซนญี่ปุ่นบางทีมันภาษาข้างในมันจะเป็นญี่ปุ่นนะเนี่ยมันจะเสียตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันเป็นไอ้ KKND โซนอเมริกามันพอได้อยู่มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่มันก็ไม่ออกอเมริกาไม่มีออก KKND นะครับ KKND เนี่ยมันมีแต่โซนยุโรปอย่างเดียว นะเนี่ยมันเลยต้องจำเป็นต้องเอาโซนยุโรปมานะครับเพราะมันไม่ออกโซนอื่นเลยมันเป็นเกมที่ไม่ออกโซนอื่น
But there was another
นะครับแล้วพอโซนยุโรปเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณภาพด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
the great The Series 9 had advanced
เพราะโซนยุโรปมันจะเป็นสัญญาณภาพ PAL นะครับมันจะไม่เหมือนกับโซนอเมริกากับโซนญี่ปุ่นนะครับที่มันเป็นสัญญาณภาพ NTSC เหมือนกัน
Their reason for existing.
นะ ครับ
Revenge.
แล้วส่วนใหญ่เครื่องที่แปลงญี่ปุ่นมามันจะไม่ค่อยมีใครมาแก้ไอ้เรื่องสัญญาณภาพให้มันให้ตัวเครื่องญี่ปุ่นน่ะปกติตัวเครื่องญี่ปุ่นมันคือสัญญาณภาพ NTSC อยู่แล้วไงนะครับมันก็คือรับเกมที่เป็น NTSC ได้อยู่แล้วนะแต่มันจะรับเกมยุโรปไม่ได้นะครับที่มันสัญญาณภาพ PAL เนี่ยมันจะรับไม่ได้นะครับก็ วิธีการแก้ไขก็คือต้องไป แปลงติดตัวแปลงในเครื่องให้มันสามารถให้ตัวเครื่องเพิ่มความสามารถรับสัญญาณภาพพอเข้าไปได้นะครับคือติดเข้าไปได้แต่ส่วนใหญ่อะ ไอตัวเครื่องญี่ปุ่นเนี่ย เวลามันแปลงมามันแปลงอย่างเดียวเลย มันแปลงแต่ตัว ปลดล็อกไอการเล่นแผ่นก๊อปปี้แค่นั้นเองมันไม่เคยมาแปลงไอติดตัวกองสัญญาณให้รับพอได้ไม่ผมไม่เคยเจอนะ ผมไม่เคยเจอใครติดนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีปัญหาเล่นไม่ได้ นะก็เลยอันนี้ก็เลยทำให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ไหนๆทำให้ไป นะครับ แต่จริงๆถ้าลูกค้าตรวจสอบ เป็นนะครับก็ตรวจสอบ
Hey, Commander, I'm
ไป ภาพมันจะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าลูกค้ารับสัญญาณภาพพอได้ภาพมันจะตรงกลางกว่า นะครับ
You see, this dopey
มันจะไม่ ตกอย่างนี้เพราะว่านี่มันแปลงมาแล้วมันจะตกอยู่
himself caught by the
นะครับแต่มันจะมีสี
still online.
นะ แต่ถ้าไม่แปลงลูกค้าคือรับสัญญาณภาพพอได้มันก็จะมีสีด้วยแล้วก็ตรงกลางจอด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้แปลงเป็น NTSC มันจะมีข้อเสียตรงเนี้ยมันจะภาพมันจะตกลงมา
Send a transport to fetch him when it's safe.
นะครับ ส่วนไอตัวเลือกข้างหน้า ก็
Around too much on
ถ้าเครื่องลูกค้าเป็น all zone ได้ก็เลือก all zone มันก็จะดีกว่ามันไม่ต้องไปแปลงอะไร นะครับ นะ แล้วไอ้ตัวเลือกไอ้ส่งซองจดหมายเรื่องค่าส่งอะไรก็คือผมก็คิดตามจริงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยว คืออันเนี้ยผมบอกลูกค้าไป37 บาทนะครับคือค่าส่งของลูกค้า อันเนี้ยดันมันขึ้นแน่ๆหน้าบทสรุปเกมอะ ต้องดูตรงไหนเอ่ยที่มันมีแจ้งเตือน หลังบ้านเนาะ เข้าหลังบ้านไงวะ อ๋อ อันนี้ก็คือเข้าแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูสัญญาณภาพ NTSC ก่อน เอ้ยแปลงที่แปลงเป็นญี่ปุ่นก่อน นะ อันนี้คือแปลงให้แล้วญี่ปุ่น นี่นะครับแปลงให้แล้วนะ ก็เนี่ยนะครับค่าส่งมันจะ เนี่ยมันจะขึ้นอันนี้คือลูกค้าเลือกตัวเลือกเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ ตัวเลือกส่งสินค้า เนี่ยส่งลงทะเบียนธรรมดาใส่ซองจดหมายนะครับแล้วค่าส่งมันจะขึ้นที่24 บาทนะครับก็คือ24 บาทเนี่ยมันจะเป็นค่าลงทะเบียน18 บาทนะครับ ลงทะเบียน18 บาทแล้วก็ซอง3 บาทนะครับซองจดหมายที่จะใส่3 บาท นะครับ นะก็คือเนี่ยผมก็คิดตามจริงเลยมันเป็นราคานี้จริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าผมมาคิดเกินราคานะสามารถมีหลักฐานหลังส่งได้เลยนะครับ24 บาทตัวเนี้ยมันจะเป็นค่าส่งลงทะเบียน ลงทะเบียนมันจะเป็นค่าส่ง15 บาทค่าส่งลงทะเบียน15 บาทค่าลงทะเบียนบริการลงทะเบียน15 บาทแล้วก็ค่าสแตม ไอซองจดหมาย อีก3 บาทนะครับซึ่งมันไอสแตมที่ติดซองจดหมายมันจะคิดตามน้ำหนักของซองจดหมายนึกออกไหมถ้าเป็นซองใหญ่ๆมันก็ต้องติดสแตมเยอะแต่อันเนี้ยมันไม่เยอะมันยังอยู่ใน rate ติดสแตม3 บาทนะเท่าที่จำไม่ผิดนะ มันจะเป็นค่าสแตม3 บาทค่าลงทะเบียน15 บาทมันบวกกันแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ มัน21 บาท ค่าลงทะเบียน10ค่าลงทะเบียนน่าจะ13 บาทซองจดหมายอย่างเงี้ย5 บาท
100 years of the first great nuclear.
ติดสแตม 5 บาท นะค่าสแตม5 บาท ค่าลงทะเบียนอีก13 บาท ใช่ป่าวะเดี๋ยวมันต้อง21 บาทอะ21 บาทมันบวกไงวะผมจำไม่ได้ว่ะ21 บาท มันบวกยังไงก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แต่มันรวมแล้วเนี่ยมันทั้งหมด21 บาทอะ มันจะมีใบอยู่แยกอยู่ในใบแหละ นะครับแล้วก็ค่าซองจดหมายอีก3 บาทนะมันจะเป็น24แต่ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นใส่กล่องพัสดุนะครับ มันจะเป็นราคา37 บาทค่ากล่อง9 บาทค่าห่อกันกระแทกผมคิด2 บาทนะค่ากล่องพัสดุกอไก่ของไปรษณีย์9 บาทค่าห่อ พัสดุ ไอ้ bubble น่ะนะครับ2 บาทก็เป็น11 11ก็หักลบจาก37เหลือเท่าไหร่เนาะ ผมตื้อเลย กดเอาดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นค่าส่งลงทะเบียนอีก26 บาทนะครับเดี๋ยวมีใบเสร็จให้ดูนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวมีใบเสร็จให้ดูเลยเนี่ยว่าค่าส่งลงทะเบียนมัน26แล้วก็บวก9ค่ากล่องบวก2 บาทค่า bubble นะครับ นะอันนี้โอเคนะเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวไปเอากล่องให้ดูเลยก็ได้นะ เพราะว่ากล่องผมมีซื้อไว้ล่วงหน้าอยู่ นะครับแล้วก็ bubble อย่างเงี้ยห่อ นะครับ เอ้ยแล้วผมไม่เอาแผ่น PS2 ไม่เปิดในเครื่อง PS1 ทำไมล่ะมันก็ไม่ติดดิมันเป็นแผ่น DVD หัวอ่านเลนอ่านมันไม่ติดอันเนี้ยลองให้ดูก็ได้ยังไงก็ไม่ติดเพราะว่าหัวอ่านเครื่อง PS1 อ่ะมันเป็นอ่าน CD อย่างเดียวนะครับเราเอาแผ่น DVD ไปใส่เนี่ยยังไงก็ไม่ติด มันอ่านไม่ได้ นะครับ <laughs> ผมก็เบลอร์จัดเลยดูดิ นะมันยังไงก็อ่านไม่ได้เนี่ย นะครับ มันจะต้องไปเปิดในเครื่อง PS2 เนาะ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเขียนแผ่นอีก นี่แหละมันก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ เครื่อง Play 1อ่ะมันไม่สามารถเล่นแผ่นเกม Play 2ได้เพราะแผ่นเกม Play 2อ๋อมันมี DVD เยอะอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีบางเกมที่มันเป็น CD ด้วย นะลูกค้าบางคนก็เหมือนกับจะคิดตื้นๆนะบอกว่าเครื่อง Play 1มันเล่นเกม Play 2ได้ไหมคือถ้ามันเล่นได้ มันคนที่มี Play 1อยู่แล้วถ้าหมายถึงว่าถ้านึกตามสมัยนั้นอ่ะคนที่มี Play 1อยู่แล้วก็ไม่อยากจะขยับไปซื้อเครื่อง Play 2อ่ะในเมื่อเครื่อง Play 1มาเล่นแผ่น Play 2ได้มันจะไปซื้อทำอะไรอ่ะซึ่งมันไม่มีค่ายไหนเลยที่เขาทำค่ายไหนที่หมายถึงว่าออกเครื่องเกมอ่ะให้เขาทำว่าให้มันเล่นแบบ ใน generation ต่อไปได้อ่ะนะไม่ว่าจะเป็นค่าย Xbox เนี้ยเครื่อง Xbox รุ่นเก่าไปเล่นแผ่นเกม Xbox รุ่นใหม่นะ Xbox ธรรมดาไปเล่น Xbox 360 หรือเครื่อง Wii U อย่างเงี้ยถ้านึกถึงถ้าเป็นสาย Nintendo แล้วสมัยที่มันเป็นแผ่นนะมันก็จะมีเครื่อง Wii กับเครื่อง Wii U นะครับเครื่อง Wii ก็จะเป็นรุ่นแรก Wii U ก็เป็นรุ่น 2 แล้วมันจะเล่นแผ่น DVD นะครับนะเครื่อง Wii ก็ไม่สามารถเป็นเอาแผ่นเกมเครื่อง Wii U ไปเล่นได้นะ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกค่ายอยู่แล้วนะครับหรือเครื่อง Sega ก็ใช่ถ้าเป็นค่าย Sega มันก็จะมี Sega Dream Sega Saturn กับ Sega Dreamcast นะถ้าเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะรุ่นเก่าก็จะเป็น Saturn รุ่นใหม่ก็จะเป็น Dreamcast ไอ้เครื่อง Saturn มันก็ไม่สามารถเล่นแผ่นเกมเครื่อง Dreamcast ได้นะทุกค่ายเลยนะครับค่าย Sony ก็เนี่ย Play 1กับ Play 2นะครับ ค่าย Sega ก็ ไอ้ Sega Saturn กับ Dreamcast Nintendo ก็ Nintendo Wii กับ Wii U นะครับMicrosoft ก็จะเป็น Xbox ธรรมดากับ Xbox 360 ถ้าเทียบตอนรุ่นช่วงนั้นน่ะ นะครับเนี่ยมันก็ไม่มีค่ายไหนเขาทำนะจะเอาเครื่องเล่นเกมรุ่นเก่าไปเล่นแผ่นเกมที่มันออกให้รุ่นใหม่ นะมันไม่เหมือนของคอมไงนะครับคอมอ่ะ คอมเก่า เกมมันออกใหม่ มันก็ยังมีบางเกมที่สามารถเปิดเล่นกับคอมเก่าได้อันนั้นน่ะใช่คอมมันมีคอมเท่านั้นที่ทำได้นะครับแต่ถ้ามันเก่ามากไปสเปคมันไม่รองรับสเปคมันไม่สามารถ run ขีดความสามารถเครื่องได้ถึงแผ่นเกมตัวนั้นเพราะแผ่นเกมตัวนั้นต้องการกราฟิกที่สวยต้องการการ์ดจอรุ่นนี้รุ่นนี้ต้องการแรมเท่านี้เท่านี้ถ้ามันไม่ถึงมัน run แล้วมันค้างนะฮะมันจะ run แล้วละค้างซะส่วนใหญ่ นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็มีบางเกมที่มันสามารถรองรับเครื่องเก่าก็ยังสามารถ run ได้อยู่ถ้าเกมใหม่เกมมันออกมาไอตัวใหม่ออกมาแล้วมันยังสเปคไม่สูงแล้วยังใช้ engine ตัวเก่าที่คอมตัวเก่ารุ่นเก่ายังมีอยู่นะแล้วรุ่นใหม่ก็ยังมีอยู่เงี้ย มันยังใช้ engine เดิมอยู่ก็สามารถ run ได้แต่ถ้ามันเปลี่ยน engine ใหม่อ่ะ คอมใหม่มันก็ต้องไป up ระบบไอ้ปฏิบัติการ engine ส่วนใหญ่ก็คือ DirectX อ่ะนะครับหรือการ์ดจอเนี่ยมันจะเป็นสองส่วนเนี้ยนะครับ มันต้องใช้รุ่นที่สูงขึ้นเพื่อให้รองรับรุ่นใหม่ นะ ก็ถ้ามันเปลี่ยน engine รุ่นเก่าเอามา run มันทีมันก็ run ไม่ได้เพราะมันความสามารถมันไม่ถึงนะครับยังไงเดี๋ยวผมเขียนเลขแผ่นก่อน เดี๋ยวจะลืมนะครับอันนี้คือแปลง J ให้แล้วแปลงสัญญาณภาพให้แล้วผมขอเขียนตัว J ตัวเดียวก็คือจะรู้เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมแปลงแผ่นเป็นไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นได้ก็คือตอนที่เปิดมันขึ้น INC ตรงเนี้ย มันก็คือต้องแปลงสัญญาณภาพไปให้มันเป็นNTSC ไปด้วยนะครับส่วนใหญ่มันจะแปลงพร้อมกันถ้าเป็นแปลงเป็น J ให้ โอ้หางงอนเลยเนี่ยลูกค้าก็จะคือจะได้รับแผ่นนี้ไปเลยนะครับเนี่ยตัว J หางงอนเบี้ยวๆอย่างนี้เลย นะผมไม่มีการเอาส่งแผ่นอื่นส่งให้นะครับนะก็คือส่งแผ่นอย่างนี้ให้แน่นอนนะครับอันนี้ Thunder Force ลองแผ่นที่1อยู่นะครับนะแผ่นที่2ยังอยู่ตรงนี้นี่นะครับนะ เนี่ยแผ่นที่1 Thunder Force Play 1ก็มีนะครับ Play 1จะเป็นภาค5 Play 2จะเป็นภาค6นะครับนะ นะครับ เดี๋ยว2แผ่นลองไม่เหมือนกันแล้วกัน อันนี้อห่อหมกตามไปก่อน stage 1 1 2 3เรียงไปก่อน นะครับมี title กดตัดได้ นะครับ ลูกค้าสองแผ่นเนี่ยผมก็ลองให้ทั้งสองแผ่นนะครับว่าซื้อกับร้านผมไปเนี่ยเล่นได้แน่นอนทั้งสองแผ่นนะครับเนี่ยผมก็มี test ให้ดู นะครับเนี่ยนะ โอ้ยตัวนี้มันยิงเลเซอร์เลยว่ะอ้าวหมดแล้วนี่ว่ะอ๋อแสดงว่าเลเซอร์เป็นอาวุธเอ้าไปโดนกระสุนเหรอ ไม่ได้ดู ระเบิดเลย นี่ก็กระสุนมั้ง ไม่ใช่ของให้เก็บ นะ โอเคอันนี้แผ่นที่หนึ่งนะ อันนี้แผ่นที่หนึ่งนะแผ่นที่สองยังวางอยู่ที่เดิมนะ อันนี้ผมหยิบแผ่นที่สองมานะครับเอามาตรงนี้เลยเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวแอบไปหยิบแผ่นที่หนึ่งมาสลับ นะครับ นะแผ่นที่หนึ่งยังอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ลองแผ่นที่สองแล้ว นะ นี่นะครับลูกค้าสั่ง2แผ่นเล่นได้แน่นอน2แผ่นนะครับแล้วก็ลองให้เห็นเลยว่าทั้ง2แผ่นเล่นได้แน่นอนนะไม่มีการไปสลับ แอบทำเนียนเอาแผ่นที่ลองไปแล้วแล้วเห็นว่าติดแล้วมาลองซ้ำแล้วมาหลอกว่าเป็นอีกแผ่นหนึ่งไม่มีนะครับนะผมกล้ายืนยันได้เลยว่า แผ่นที่2ผมมันก็เล่นได้เหมือนแผ่นที่1เนี่ยแหละผมก็ทำแผ่นไลท์ออกมาไม่ได้ต่างกันนะผมถึงเนี่ยกล้ามาลองให้เห็นทั้ง2แผ่นนะครับ นะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะเอา stage กลับกันบ้างนะเนี่ย เล่น stage 3ก่อนนะตะกี้1 2 3นะ อันนี้3 2 1ก็คือเล่น stage 3ก่อนนะ test ไม่เหมือนกันจะได้ดูว่า stage 3เข้าไปมันเล่นได้ไหมมัน bug ไหมอะไรเงี้ยด้วยนะครับ นะ แต่คือข้อมูลมันเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับนะคือถ้ามันเสียมันก็จะเสียเหมือนกันนะครับ นะ คือแผ่นไอ้ stage 1เล่นได้อีกแผ่นหนึ่งก็ stage 1ก็ต้องเล่นได้เอ้ยมันมีอะไรเนี่ย missile วิ่งตามหลังมาเพียบเลยอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วมันจะหลบยังไงอ่ะมันวิ่งมาอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วมันหันไปยิงไม่ได้ด้วย เฮ้ย ทำไงวะเนี่ย จะแบบจะอ้อมตูดไปยิง missile มันก็ไม่ได้ตะกี้ผมอ้อมตูดไปมันก็พุ่งใส่เราตายเลยอ่ะ เฮ้ยมีมังกรอะไรเนี่ยมันก็โดนอยู่ดีอ่ะอุ้ย อะไรวะเนี่ยเก็บมันให้หมดเลยไหนเริ่มใหม่มันอุ้ยมาอีกลูกมาอีกชุดนึงอีก มันโหดอย่างเงี้ย เก็บให้หมดก่อน ไม่ใช่มาอีกชุดนึงอีกอ่ะ เจอมังกรเหล็กเอ้าเลื้อยชนอีก ระเบิดพอดี มาอีกตัวเหรอ อ่ะโอเค อะไรวะเนี่ยเรือดำน้ำมันไม่มียิงไปข้างหลังเลยเนาะ เกมนี้ กล่องมันพังเต็มเลย อะไรอีก โอ้ยโดนกล่องชนโอ้ยข้างบนมีอะไรด้วยของ ถ้าใครเป็นไปได้ตะกี้เลี้ยวขึ้นข้างบนดีกว่านะ มันมีของอะตัวป๊อกหรืออะไรไม่รู้อะ เจอหัวหน้าแล้วเว้ย ปลาหมึก ปลาหมึกหรืออะไรวะปลากระเบนเหรอปลาดาว น่าจะปลาดาว มันมีเปลี่ยนมิติองศาไอ้นี่ด้วยนะ เฮ้ยมันดูดโอ้มันดูดมันพ่น <laughs> อ่ะนะโอเคนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูไอ้เรื่องกล่องไปรษณีย์แป๊บหนึ่ง นะผมไม่แน่ใจว่ามันมีราคาขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมปิดเลยนะ จะลงไปข้างล่างดูนิดนึง เก็บของให้หมดเลย เอาไปลงไปเลยทีเดียวเดี๋ยวผมเอาแผ่นกันกระแทกก่อนแป๊บหนึ่ง แผ่นอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะเป็นไงวะ ใส่แผ่นเดียว อ๋อแผ่นนี้ก็ได้โอเคอยู่ พอประมาณนี้ แล้วก็กล่องผมไม่แน่ใจว่าไอ้มันเป็นรุ่นที่มันอ๋อกล่องผมเขียนชื่อที่อยู่อะไรไว้แล้วลูกค้าไว้แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นที่ผลิตแล้วมันมีไอ้ราคาค่ากล่องบอกอยู่มา มีบอกอยู่เนี่ย มันเป็นกล่องไซส์กอไก่นะครับราคา9 บาท นะเนี่ย9 บาทแล้วก็แผ่น bubble นะครับ2 บาทแล้วก็ค่าส่งมันจะเท่าไหร่นะ26 บาท นะใช่รวมแล้ว37นะครับ ค่าส่งมันจะ26 บาท ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูที่ใบเสร็จอีกทีหนึ่งเพราะว่า ค่าส่งมันจะ ค่าส่งมันจะไม่บอกไอ้นี่น้ำหนักน่าจะอยู่ในเรท250กรัมเพราะว่าน่าจะเลย100กรัมแผ่นหนึ่งใส่กล่องอย่างนี้รวมกับ bubble รวมกับกล่องพัสดุเนี่ยมันจะเลย100กรัมอยู่ น่าจะเป็นเรท250นะครับเนี่ย เนี่ยส่งแบบ Eco Post เนี่ยแหละก็คือลงทะเบียน นะครับเนี่ยมันจะ26บาทพอดีเห็นไหม นะครับใบเสร็จก็จะออกมาตามนี้เหมือนกัน26บาทนะครับแล้วก็รวมกับตรงนี้มันจะ37พอดีผมเนี่ยถึงบอกบางทีลูกค้าบางคนอาจจะคิดว่ามันแพงไงส่งไอ้กล่องเนี่ยใส่กล่องเนี้ย นะครับ ดูได้ไหมเดี๋ยวผมให้ดูให้ บางคนลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันแพงไงเพราะว่า เนี่ยตัวเลือกที่ลูกค้าเลือกลงทะเบียนใส่ซองเนี่ย มันขึ้นแค่24บาท เนี่ย นะ แต่ ถ้ามันเป็นเนี่ยมันเพราะว่าถ้ามันเป็นใส่ซองน้ำหนักมันจะประมาณ100กรัมพอดี นะ ผมเผื่อค่าซองไว้ไงมันก็เลยแค่90 1 ถึง 90มันรวมกับซองอะไรแล้วประมาณ100กรัมพอดีค่าส่งมันจะเป็น24นะฮะแต่ถ้ามันเป็นเนี่ยลงทะเบียนแล้วเปลี่ยนเป็นใส่กล่องพัสดุนะครับเนี่ยแล้วมันจะทีนี้มันจะเลย100กรัมมันจะอยู่เรทเนี้ย นะครับมันก็เลยไปกลายเป็น37นะและซึ่งผมก็ชี้แจงแล้ว37ก็จะเป็นค่าส่ง26ค่ากล่อง9ค่าแผ่น bubble 10 2นะครับนะมันจะเป็น37บาทนะบางทีเนี่ยลูกค้าเห็นว่า37กับ24มันแพงมันต่างกันลูกค้าก็เลยเลือกตัวเลือกถูกไงนะครับแต่ถูกแล้วมันต้องดูความปลอดภัยของสินค้าที่จะส่งด้วยนะครับมันเป็นตลับอย่างเงี้ยแล้วใส่ซองจดหมายเอาดื้อๆเลยไม่มีการกระแทกด้วยนะครับก็อย่างที่ผมให้ดูอ่ะคือ24บาทมันเป็นค่าลงทะเบียน21บาทเลยถ้าตะเกียถ้าไปดูลงทะเบียนเพราะว่าเนี่ยลงทะเบียน250กรัมมันก็เป็นเห็นแล้วว่ามัน26บาทนะถ้าลงทะเบียนเรท100กรัม นะ มันก็จะเป็น21บาท ต้องกดที่คำนวณ เนี่ย22บาทด้วยเนี่ย นะครับแต่มันอันนี้มันต้องเป็นซองจดหมายเนี่ย แต่มันไม่มีบวกไอ้ค่าไอ้นั่นน่ะค่าไอ้ลงทะเบียน มันจะมีบวกค่าต้องบวกค่าลงทะเบียน นะไอ้นี้ตรงนี้มันจะไม่มีมันไม่ บวก อย่างเงี้ยตรงนี้มัน คือค่าเหมือนกับค่าสแตมป์อะตามน้ำหนักอะนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนตามน้ำหนักแต่ดูตรง Eco Post ก็ได้ หรือไม่ก็ เดี๋ยวผม คือถ้าเอาจริงๆถ้าลงจดหมายลงทะเบียนอะ เนี่ยผมบอกมันจะมีค่าบริการเนี่ยผมจะให้ดู ที่เคยส่งลงทะเบียนไปรษณีย์ นี่น่าจะตัวนี้ มันก็ไม่เก่ามากนะ เนี่ย วันที่7เดือน10เนี่ยของเดือน10นี่เอง2024เห็นไหม นะครับเนี่ยมันจะมี2บรรทัดเนี่ย อันนี้คือน้ำหนักมัน8มันเป็นจดหมายเล็กๆ8กรัมเองเขาพูดถึงนะมันจะมีค่าบริการลงทะเบียนเนี่ย13บาทเนี่ย ลงทะเบียนไปซอง13บาท3บาท13แล้วก็อันนี้เป็นจดหมายเล็กๆน้ำหนัก8กรัมติดสแตมป์3บาทเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นตรงนี้เป็น16ค่าบริการเป็น16นะครับก็คือไอ้ค่าลงทะเบียนมันจะ13แล้วก็ตรงเนี้ยจะคิดตามน้ำหนักนะครับซึ่งมันจะมีน้ำหนักแบบไม่เกิน20กรัมหน่วยหนึ่งแล้วก็ไม่เกิน50กรัมไม่เกิน100กรัมแล้วก็ไม่เกิน250มันจะไปไล่ไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยนี่อันนี้ ก็30กรัมน่าจะเลยเรท20มั้ง เนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยใช่มันเลยเรท20กรัม มันก็จะเป็นเนี่ย10บาท ค่าสแตมป์เขา10บาทเลยแล้วค่าลงทะเบียนก็เขียนก็คิด13เท่าตัวนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแค่นี้มันก็23บาทแล้วเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ผมก็เสีย23แล้วแล้วยังค่าซองอีกอะ สงสัยมันต้องไปแก้ใหม่มันเพิ่มละตอนแรกคือตรงนี้มันรวมแล้วมันคิด21บาทเอง นะมันคิด21บาทแล้วก็ติดใส่ซองอีก3มันก็เลยเป็น24แต่ตอนนี้มันขึ้นแล้วเนี่ย มันขึ้นละ มันกลายเป็นเนี่ย23แล้วบวกอีก3ก็เป็น26แล้ว เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับขึ้นราคา นะเพราะว่า เผื่อไว้ นะเพราะว่าน้ำหนักมันก็อ๋อแต่ในนี้น้ำหนักมันเลย20กรัม แต่ของมันก็เลยอยู่ดีใส่ของไอ้ บทสรุปเกมอะไรเนี่ย ใช่ไหม อ๋อผมเริ่มต้นที่24ถ้ามันเลยผมจะเป็น31น่าจะบวกกันกระแทกด้วยนะแต่ยังไงเดี๋ยวผมยืนยันออเดอร์ตัวนี้ให้ค่าส่งให้ทีหนึ่งว่าเนี่ย37ไม่ได้ไปบวกลูกค้าเอากำไรค่าส่งอะไรเลยมันก็คือเรียกว่าค่าส่งแทบจะตามจริงของไปรษณีย์เลยนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวอาจจะเอาใบเสร็จที่ส่ง KKND แล้วให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับผม